ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍເລີກວຽກເລີກງານມາກະທີມງານ ອັນນ່າ ອ້າຍນີ້ເພິ່ນ ທາງນັ້ນກໍອ້າຍໃຫຍ່ເພິ່ນກໍທັບໜັງ ທັບໜັງຄວາຍແຫ້ງ ກຳລັງແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນ. ມີ
ແກ້ມໜັງແຫ້ງເດີ
ໜັງ
ບໍ່ແມ່ນໜັງປຽກ ເປັນໜັງແຫ້ງ
ແຫ້ງໜັງຄວາຍ
ໜັງຄວາຍ. ມີດ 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 ກິນເຫຼົ້າຂາວຈີ່ໜັງຄວາຍ.
ສຸດຍອດເລີຍເນາະ.
ຈ້ອຍ
<laughs> ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນຳບັນດາອ້າຍບັນດາຊາຍ ແຈ່ວປາແດກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ແຈ່ວປາແດກແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ມາ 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 ມາ.
ອ້າຍໃຫຍ່ທ່ານນັ້ນກໍໄດ້ ນັ່ງເບິ່ງໜ້າເມຍນ້ອຍຢູ່ທ່ານນັ້ນກໍໄດ້.
ໄມ້ຈູບໍ່?
<laughs> ສະບາຍດີກ້ອງນະ ກ້ອຍໃສ່
ສະບາຍດີ.
ເວົ້າຫຍອກເວົ້າໃຫຍ່ກັນຊື່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ມີແຕ່ຊາຍໂສດນະ ສະບາຍດີ.
ກິນເຫຼົ້າຂາວກະເບິດຈັກລ້ານໜຶ່ງເລີຍນະ ກະເບິດຈັກລ້ານໜຶ່ງ ເຫຼົ້າຂາວຈີ່ໜັງບ້ານເຮົາ.
<laughs> ງົບປະມານເພິ່ນລ້ານໜຶ່ງເລີຍເພິ່ນວ່າ. <laughs> ມັນໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງພາກັນນັ່ງຜິງໄຟ ໄຟແກ້ມໜັງ ສາມສີ່ອ້າຍນ້ອງນີ້ແຫຼະ ຢູ່ຄົນລະບ່ອນຄົນລະທີ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາພີ່ນ້ອງ ມາໄທ ມາພີ່ນ້ອງ.
ມາໃກ້ໆກັນແມ່. ສຸໄປໃຫ້ເປີດຂອງແກ້ມຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເລື່ອງໄດ້ຂອງແກ້ມ
ມັນເອົາຂາກອງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ
ຕອນດຽວຍັງໝົດເລີຍນະ.
ລາຄາພີ່ນ້ອງ
ເບິ່ງ
ເຢັນກັນເນາະ.
ບັດນັ່ງຄົນໂທມາຕິ
ເອົາອີກແລ້ວວ່າ.
ໂອ້ຍ
ມາກ່ອນນະ.
ເມົາແລ້ວ ຈະໂທມາຕອນເມົາເວີຍ.
ກິນຈະຄົນ
ໂອ້ໂຫ ຈະຄົນມາຈະຄົນ.
ແລ້ວນະ.
ໂອ້ຍ ຈັກເຂົາຊິມາກິນບໍ່ ຫຼືວ່າ
ໂອເຄ ໂອເຄ ເຊຍ ມຶງອາບແລ້ວ ມຶງຂຶ້ນຕໍ່ເລີຍວະ. ມີແຕ່ສອງ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ມຶງເດີ.
ເອົາກະປຸ້ນໃຫ້ອ້າຍກິນໄດ້ບໍ່?
ຊື້ຂອງໃຫ້
ມີປັນມາກິນຕໍ່
ກິນນີ້
ໄອ້ປັນ ໄອ້ພັນໄຊ ໂອໄລ
ມັນແຕກວົງບໍ່ໄດ້ນະ
ເໜືອ ແລ້ວກໍໄອ້ບຸນມີ ແລ້ວກໍສັນຕິ.
ຊ່ຳນີ້ຈະແຕກວົງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ເອົາລະເຈົ້າ.
ໂອ້ໂຫ ແລ້ວ ເພາະວ່າແລ້ວຈະໃຫ້ຖາມ ບໍ່ຢາກຖາມເລີຍ. ແມ່ນແລ້ວ
ຍອມເລີຍ ມາກິນແລ້ວ.
ອ້າວ ອັນນີ້ມັນກໍເຄຍໃຫ້ເພິ່ນ ເອົາມາ
ກິນເວລາຢູ່
ເອົາມາ
ເຫຼືອມາເລີຍ
ມາໄດ້ ມາໄດ້
ຂ້າງຫຼັງອະ ທຳໄມອະນະ.
ມັນມາໄວ້ກິນເຂົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າກິນເຂົ້າແລ້ວຈະໄປໄດ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ເຂົາບໍ່ຍາກດອກ ຍັງມີ
ແກມນີ້ ກ່ຽວຊອກ ກ່ຽວຊອກ ກ່ຽວຫານີ້ແຊບຂອງແກມ.
ຂອງແກມກິນກັບແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ.
ແກ້ວນັ້ນແກງໄປແລ້ວກິນເຂົ້າ.
ມາ
ຍັງບໍ່ເຫັນຢູ່.
ຂະຫຍັບມາໃຫ້ມັນເຫັນແດ່ເນາະ.
ຖ້າເຄື່ອງລົງເບຍເປັນຮ້ອຍລັງ 200 ລັງ.
ບໍ່
ແມ່ນບໍ່?
ນັ້ນມັນ
ເຫັນ ເຫັນກັນ
ເປັນທ່າຢູ່ທ່າໃດເນາະ.
บ่ได้ผักก่อนนะ โอ้เอาให้สิได้หลายกันเลยนะ
มาใหม่
อยู่บ่ตัวนี้นะ
ฮะ เอาเร่งรักก่อนว่าเร่งรักก่อนจะมาใจเย็น
แม่มาไม่เด้มาไม่
เออไปตั้งหักก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
ต้มเป็ดนะ
เอาไอ้เจ้าไอ้จอยหายใจเย็น แล้วยืนสองคือ
จะไปเสือเป็ดเลยนะ
เวลาเอาแล้ว ยุ่งกันแล้ววะ บ่ให้นอนกันได้น้องห้องแต่ว่าบ่ให้ กินบ่ให้ดอกแล้ววะแต่ว่านั่งน้ำกันนะเราอะ
เออ
อยู่ตรงไอ้โอ้ตำรวจสองคนมา
อืม
นั่งกันก็ดีใจแล้ววะ
จูบจอก โอ้ย
ว่าแต่ว่ากิน
เย็นกับเย็นอยู่
อยู่ว่า เอ็ดอะไรให้ไปเอิ้นนี่แล้ววะมีจะกินแล้วเบิดแล้วก็เหลือจงไว้แล้ววะเบิดแล้วก็ได้กินกูเบิดก็ได้กินแล้ววะ
เป็นเรื่องพี่น้องครับทำมาแล้วกัน เลิกเรียกเลิกงานด้วย
เดือนไม่เดือนหน้า มันเนาะ
เราขาว
มันมก
ผิงไฟหนาวๆก็นอนรับ
กำลังสร้างอ่ะ มันต้นมาปลูกเดี๋ยวนี้
บอก คือมาสั่งไก่แท้สั่ง
กำลังขึ้นรถมา
อ๋อ
ประมาณ2 เดือนก็ได้กินละ
ไปอุ่นอยู่แถวไหน
เอาที่เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเดินจบ
เออ
โอ้ย
บ่ยากขนาด2 เดือนไม่
ลืมไปว่าบ่อัดคลิปเดี๋ยว
เออแล้วมันออกมัน ตัดออกก็ได้ลบออก บ่ได้บ่ได้ตัด
โอ้อยู่นั่นมีใส่26 มื้อ
วันนั้นมันนี่
4 ล้านไป
ลงกัน
YouTube มา
YouTube อ่ะเออมันเขาเห็นหน้า
เห็นนะเออเห็นไหม
ไล่ไหล
ตัดลงไม่เห็นหน้า
เห็นหน้าเออ
พี่น้องพี่น้องมาพี่น้องพี่น้องต้มน้ำไม้ เจ้า
ต้นไม้เจ้าปลาแดกนะ
เจ้าประเด็กเจ้าประเด็กบ้านเฮาเนาะมามาพี่น้องมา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 แซ่บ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 
นี่ ต้นไม้เจ้าปลาแดกที่นั่ง พี่น้องเลย
หนุมานทรงเครื่อง
จีนั่งเมืองหลวง
หนุมานทรงเครื่องนี่เลย
จีนั่งเมืองหลวงกันตำเจ้าประเด็กต้มน้ำไม้ ตามหลังหน้ายองหน้ายองหลังมาจะมีต้มเป็ดอีกพี่น้องคุณว่าไง
บ้านนั้นก็เฮ็ดได้ประตูอยู่ห้องการนะ
เห็นไหม
ให้ทำบ้าน
เออ
มันนั่งอยู่รอเลยให้บลูซุกเลยให้เฮาไทยให้เนาะ
อ่า
เอ้านั่นมันบ่บ่เนาะ ลูกอยู่มาไวๆไม่เอาค่อยมันเกือบล้ม
นี่ก็ได้ ก็ได้ถึงเป้าละ
พันหนึ่งใน
อันน่ะ ผู้ติดตามพัน มีอย่างอีก
อยู่ไทย
ได้เงินตามยอดไลค์เนาะ
มามันเรียกหมาวะหมาเขาเจ้าข้าวเหนียวนะโอ้ยผู้นั้น
1,700ขึ้นเชิงเกิน
เขาฝากอันนั้น
ต้มน้ำไม้เจ้า
โล่นะผู้นั้นไม่นะโล่อัน กะอย่างกับการ ของยูทูบนะเป็นเงินเลย
กับหมอเลี้ยงแมวเนี่ย 700,000ก่อนมา แมว ข้าเจ้าบ่ เกี่ยวไหม ว่าอีกเขาว่าเอ๊ะแมว
ว่าใส่กระลุ่มมุนมุนนี่ติ
ฮะ
ลุ่มมุนนี่ติ มีแต่ใส่ของแก้มเอาใส่ของแก้มมาเลยนี่
บ่ได้เครื่องถ้วยเด้
แล้วมาเว้ามาลงมาเลยเนี่ย
เพราะว่านี่นะ
เออ
ตัวไอ้นั่นซื้อมาเนี่ยเออแขก
ไอ้แค่ไหม คุณได้ดีเนาะ
อันหน้ามันจะเอาไปตอกมาแล้ว ตำเจียวตำเจียวกับประมาณละปิ้งเนาะ
เอาอีกเนาะ
ยาวเสมินแงอีเปิ้ล
ปิ้งจืม
ปิ้ง
ก่อนนะ
เนี่ยยังตัวนั้นเนี่ยสีนะสีนะ
โอ้อย่าลืมเนอะบัตรกินข้าวเด้อข้าวเจ้าส้มมาจะถุงพายค่อย
โอ้นี่ก็มีดิเจียวน้ำต้มนะ
รับเรียนกันต้มอีก
บอกมันเช้านี้
มันจะคุ้นเลยเบียร์
เออสวยนิดเดียวใครเห็น
คุ้นเลย
โอ้ตัวนั้นกลัวเสือมันเขา
คิดว่าเขามีเมนู
เนาะโหเซอร์มันเนาะดีแล้ว
บอกเอาข้าวเล่ามาแล้ววะแต่เดี๋ยวเข้า
ดิ เอาแล้ววะ
แบล็คเบอร์รินได้ตัวนั้นบ่ได้เด้
เนาะ
หากยันรอ
อายใหญ่มันก็ได้นะ
เจ้าเอาเหล้ามาเลย
นางเซยจะมีแต่นักเลงของแก้มนะทางนี้ก็ได้บ่ว้าวบ่ออเลย
คนนั้นที่เอานั่นให้
อายใหญ่เพิ่นก็นั่งกันนี่เนาะ
บ่มีที่นี่เอาก็ได้พี่
งบประมาณเพิ่นเป็นล้านเลยมื้อนี้
โอ้ ย
ล้านนึงเลยเนาะ
แย่ตะเปิ้ลแย่ตะเปิ้ลงามเงิมแจ้ม่อนเนิ่นเออ กินเหล้าขาวจีหนังบ้านเฮาโอ้ยคิดฮอดผู้อยู่บ้าน
แม่พูด
คิดฮอดอีงูดินเด้
บาทพรุ่งนี้บาทต้มน้ำ
มาแล้วมา
มาแล้วบอก
จะเพิ่มเยอะ
หนึ่งสองสามมาแล้ว
อ๋อรหัสที่เขาตั้งให้เจ้านี่
บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องเว้ย
รถ
ฟิงไฟนำนี่
แล้วว่าเขาไป
ปากันนั่งฟิงไฟ
รหัสไม่มีแต่รหัสที่ว่าเขาตั้งมา ทั่วไป
ทีมงานกันเลย
นี่เข้าแล้ว
เห็นยังซื้อเลขมานะ
โอ้ย
บัตรระบบ
เล่าเท่าไหร่ก็
ซื้อ
อ๋อมันกำลังสอนกัน
สมมติว่าถ้าฮอตมือมันตั้งให้เจ้าอ่ะนะนี่ก็เบิ้งมันมีดาต้าอะไร
เราข่าวพี่น้องเราข่าวเราข่าว
เออเราข่าวเราข่าว
กินกับหนังเด้อเจียวตำเจียวไปเด็ก
ไปเอามาอีกแล้วพี่น้องเต็มตุ้งนึงอีกนะ
ราคา80,000กับต่างหาก มันมีราคา80,000กับ63,000มาให้เรื่องเดี๋ยวมันรีบหลาย
ช่วงนี้กำลังสีประแดกมา
เออกำลังซิมปลาแดกเลย
63
โอ้ยน้องเฮา
ผมมักผมมักผมมัก
คำมาแล้วก็ซุ่มแซ่กันนะพี่น้องเอ้ยกินข้าวพี่น้องกินข้าวนี่ จะได้องค์ติ ก็นั่งไก่นะ
อันนี้อาหารในวังเนาะ
เออ
เอาตังค์มาแย่กันก่อน
เออมันแย่พี่นะเออมานั่งไก่ใช่ไหม นั่งไก่ผิงไฟ
มีอาหารในวัง
เนาะพี่น้องเนาะ น้องนั่งผิงไฟ
ลงจากโอซีอยู่กันข้าวโอนยุบนี่ไม่รู้ไป
ฟันไฟเนี่ยพี่น้องเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบใจหลาย
เจ้ารถอ่ะ เดี๋ยว
พี่น้องเนาะ ทุกกำลังใจทุกเม้นทุกแชร์นะพี่น้องเด้อ เนาะที่ฮะเป็นกำลังใจให้ประปันมาตลอดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสหายทั้งหลายขอขอบใจหลายเนาะ พบกันนา
กูเอาหมูลงแล้วกูน่ะกูหมูแล้วกู
คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ อากาศก็ยังหนาวๆกันนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พากันรักษาสุขภาพเลยพี่น้องเด้อ ทางใกล้ทางไกลเนาะ แฟนทุกคน ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแห้งเจ็บจะได้ใครจะมีเด้อพี่น้องเด้อ
ออกจากเรือไฟ
บรรลุหน้าที่การงานทุกประการแต่ละคนทุกคนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ
เปลวเพลิง
บายพี่น้อง บาย เອົา บາຍຄລິບแน่พี่น้อง บາຍຄລິບแน่ บາຍຄລິບแน่ ບາຍ.
ມື້ໜ້າເຈີກັນໃໝ່
ມື້ໜ້າເຈີກັນໃໝ່ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ.